สวัสดีเด็กป สี่ นะคะ วันนี้เราจะมาต่อกันที่หน่วย สิบเอ็ด เรื่องการบวกและการลบทศนิยมไม่เกิน สาม ตำแหน่งนะคะ ในหัวข้อโจทย์ปัญหาการบวกและการลบทศนิยมไม่เกิน สาม ตำแหน่ง ซึ่ง จะอยู่ในแบบฝึกหัดของเด็กๆในหน้า แปดสิบสี่ นะคะ วันนี้เราจะทำสองหน้าคือ แปดสิบสี่ กับ แปดสิบห้า สองข้อนะคะ โจทย์ปัญหาจะเริ่มเหมือนทุกครั้งเลย เราจะเริ่มที่วิเคราะห์โจทย์แสดงวิธีทำนะคะ เขียนประโยคสัญลักษณ์ ไปหาคำตอบด้วยการแสดงวิธีทำแล้วก็สุดท้ายเราจะไปตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบที่ได้นั่นเอง โดยการนำความรู้เรื่องการหาค่าประมาณนะคะ การประมาณค่ามาใช้ ไปเริ่มต้นที่ข้อหนึ่งกันก่อน การวิเคราะห์โจทย์อ่ะเราจะแยกโจทย์ออกเป็นสองส่วนนะคะ คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้กับสิ่งที่โจทย์ถาม อ่ะสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็คืออันไหนให้ตัวเลขมา ก็โจทย์บอกมาเนาะ เราจะเรียกว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะ แล้วก็ส่วนไหนที่เป็นคำถามอ่ะอันนั้นเราก็จะเรียกว่าสิ่งที่โจทย์ถาม เพราะฉะนั้นเราจะทำการตัดข้อความบางส่วนนะคะ ที่มันยาวออก เราจะเอาเฉพาะ ส่วนที่สำคัญคือส่วนที่เป็นตัวเลขนะคะ ดังนั้นคุณครูจะพาหนูตัดตรงนี้ออก อันแรกนะคะ เพราะว่าอันแรกเขาบอกแค่ว่ามันมีอยู่สองขวด แล้วก็รูปร่างต่างกัน แต่ว่าเราจะไม่สนใจเรื่องรูปร่างของขวดนะคะ เราจะไปสนใจเรื่องปริมาตรหรือของเหลวที่อยู่ในขวดนั่นเอง ดังนั้นสิ่งที่โจทย์กำหนดให้เขาให้ปริมาตรของขวด แรกนะคะ ของสบู่อันแรกนะคะ แล้วก็ให้ปริมาตรของขวดที่สองมานะคะ ดังนั้นสิ่งที่โจทย์กำหนดให้เราจะมาเริ่มต้นจากตรงไหน อ่ะ ตรงนี้เนาะ สบู่ในขวดแรกมีปริมาตร ศูนย์จุดเจ็ดห้า สบู่ขวดหนึ่งมีปริมาตรอีก ศูนย์จุดห้า อ่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะตัดตรงนี้นะคะ ส่วนที่เหลือข้างหลังที่เป็นคำถาม ก็คือ อ่ะ ข้อนี้โจทย์ถามว่าสบู่เหลวทั้งสองขวดมีปริมาตรรวมกันกี่ลิตรอ่ะดังนั้นเราก็จะแบ่งโจทย์ได้ออกได้เป็นสองส่วนแล้วนะคะ ก็คืออ่ะอันแรกเป็นสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ ให้ขึ้นหัวข้อสิ่งที่โจทย์กำหนดให้กับสิ่งที่โจทย์ถามด้วยนะคะ อ่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่โจทย์ถาม ก็จะจบในส่วนของการวิเคราะห์นะคะ ส่วนการวางแผน อ่ะ อันนี้เขาให้ส่วนย่อยมานะคะ หมายถึงเขาให้ปริมาตรขวดแรกกับให้ปริมาตรขวดที่สองมา เขาถามหาส่วนรวมนะคะ คือเขาถามว่าสองอันนี้รวมกันได้เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเอาปริมาตรขวดแรกกับขวดที่สองมารวมกัน มันก็ต้องรวมกันด้วยวิธี บวกถูกไหมคะ เพราะว่าปริมาตรรวมมันต้องมากกว่าปริมาตรของขวดแรกกับขวดที่สอง ดังนั้นขวดแรกมัน ศูนย์จุดเจ็ดห้า เนาะ ก็จะเป็นบาร์นะคะ เป็นแท่งสองแท่ง แท่งสีชมพูจะแทนปริมาตรของสบู่ขวดแรกที่มีปริมาตร ศูนย์จุดเจ็ดห้า ลิตร ก็คือเกือบเกือบหนึ่งลิตรนะคะ อีกอันนึงสีเหลืองจะสั้นกว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าสีเหลืองเราวาดเพื่อแทนปริมาตรของสบู่เหลวอีกขวดนะคะ ซึ่งปริมาตรมันน้อยกว่า ปริมาตรคือ ศูนย์จุดห้า หรือพูดง่ายๆคือครึ่งลิตรนะคะ อ่ะ ดังนั้นสีชมพูกับสีเหลืองเอามาชนกัน พอเอามาชนกันแท่งมันต้องยาวขึ้นถูกไหม เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ก็ต้องมากขึ้น ดังนั้นคำตอบในข้อนี้จึงหาได้ด้วยวิธีการบวกนั่นเองนะคะ อ่ะ อันนี้คือขวดแรกเนาะ แล้วก็อันนี้คือขวดอีกใบใช่ไหม เขาใช้คำว่าอะไร ขวดอีกใบ อ่ะ สุดท้ายเขาถามว่ารวมเท่าไหร่ อ่ะ อันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องหา เพราะฉะนั้นการวางแผนในส่วนที่สองที่เป็น bar model ก็จะวิธีการประมาณนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ เวลาที่วาดหรือเขียน bar model เพื่อแสดงจำนวน เราจะต้องดูว่าอันไหนแทนจำนวนที่มาก อันไหนแทนจำนวนที่น้อยนะคะ อย่างเช่นตัวสีชมพูอ่ะ ปริมาตรมากกว่า เวลาวาดแท่งเพื่อแสดงจำนวนอ่ะ แท่งมันก็ต้องยาวกว่า อ่ะ กลับมาที่ประโยคสัญลักษณ์ที่เราพูดกันเมื่อกี้ว่าถ้าเราจะหาส่วนรวมแล้วเขาให้ส่วนแยกมาเราหาได้ด้วยการบวกถูกไหม ดังนั้นประโยคสัญลักษณ์ของเราก็จะเป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะคะ อ่ะ รวมหรือบวกนะคะ กับ ศูนย์จุดห้า แล้วก็เท่ากับสี่เหลี่ยม อ่ะ ดังนั้นวิธีทำก็ตามที่โจทย์ให้ข้อความมาเลยนะคะ บรรทัดแรกก็จะเป็นสบู่เหลวในขวดแรกมีปริมาตร ศูนย์จุดห้า นะคะ อีกใบหนึ่งเป็น ศูนย์จุดห้า สังเกตว่าอะไร สังเกตว่าตัวหน้ากับตัวหลังตำแหน่งของทศนิยมมันไม่เท่ากันนะคะ ตัวแรกมันเป็นทศนิยม สองตำแหน่ง แต่ตัวบวกมันเป็นหนึ่งตำแหน่ง เพราะฉะนั้นสิ่งที่หนูต้องทำคืออะไร ใช้ความรู้ที่เรียนมาชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราจะต้องเติมศูนย์เข้าไปเพื่อทำให้ตำแหน่งของทศนิยมมันเท่ากันถูกไหม ดังนั้นคุณครูจะเติมศูนย์ไปตัวหนึ่งนะคะ อย่าลืมใส่เครื่องหมายบวกนะคะ อ่ะ พอเราเติมศูนย์ไปตัวหนึ่งและตำแหน่งทศนิยมมันเท่ากันนะคะ แล้วก็จัดการบวกได้เลยนะคะ สุดท้ายบรรทัดที่สามของวิธีทำนะคะ ก็จะหาจะถามว่ามีปริมาตรรวมเท่าไหร่นะคะ เด็กๆก็จัดการเอาไปบวกได้เลย สุดท้ายก็จะได้คำตอบออกมา อ่ะ ฝากไปบวกเลขต่อนะคะ อ่ะ มาในส่วนด้านล่างที่เป็นการตรวจสอบความสมเหตุสมผล คุณครูเริ่มต้นที่มาพิจารณาปริมาตรของขวดแรกที่บอกว่ามันเป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า ลิตรนะคะ คุณครูบอกว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า มากกว่า ศูนย์จุดห้า ความหมายคืออะไร มันมากกว่าครึ่ง เพราะครึ่งของหนึ่งคือ ศูนย์จุดห้า ถูกไหม ถ้าหนูเอา ศูนย์จุดห้า มาบวกกับ ศูนย์จุดห้า แบบเนี้ย มันจะเป็นใส่ศูนย์ทดหนึ่ง มันจะกลายเป็นหนึ่งพอดี นั่นหมายความว่าครึ่งลิตรอ่ะคือ ศูนย์จุดห้า แต่คุณครูบอกว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า มันมากกว่าครึ่งนะคะ แสดงว่าถ้าเราเอามาบวกกับครึ่งคือ ศูนย์จุดห้า คำตอบที่ได้มันก็ต้องมากกว่าหนึ่งนั่นเองนะคะ เราจึงสรุปว่าคำตอบที่เราได้มาเนี่ยมันเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล แต่ว่าก่อนที่เราจะสรุปได้เนี่ยเราจะต้องไป บวกเลขด้านบนให้ได้ก่อน แล้วพอเราบวกเลขเสร็จแล้วเราก็มาพิจารณาว่าคำตอบของเราเนี่ย มัน ใกล้เคียงกับหนึ่งหรือมันมากกว่าหนึ่งนิดนึงไหมมันจะเป็นประมาณหนึ่งกว่าๆนะคะหนึ่งนิดๆถ้ามันใกล้เคียงแล้วก็มีค่ามากกว่าหนึ่งนิดนึงเนี่ยเราก็จะสรุปได้ว่ามันสมเหตุสมผล นั่นเองประมาณนี้นะคะ ไป ข้อสอง หน้าแปดสิบห้านะคะ มันจะซับซ้อนกว่าข้อแรกนิดนึงเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะถ้าสังเกตจากโจทย์มันให้ตัวเลขมันแค่สองตัวแต่จริงๆอันเนี้ยมันต้องทำแบบสองขั้นตอนนะคะมาเริ่มต้นจากการดูโจทย์ก่อนโจทย์เขาบอกว่ามานีมีเงินฝากในธนาคาร สองหมื่นสี่ร้อยห้าสิบจุดแปดสี่ บาท มานะมีเงินฝากในธนาคารมากกว่ามานี เจ็ดร้อยสิบสองจุดห้าสอง บาทคำถามคือมานีและมานะมีเงินฝากในธนาคารรวมกันทั้งหมดกี่บาท งงไหม เวลาเราอ่านโจทย์หนึ่ง เราจะต้องดูก่อนว่ามีคนอยู่กี่คนนะคะแล้วแต่ละคนเขาให้ตัวเลขอะไรมาแล้วเราต้องการทราบอะไร ไปเริ่มต้นจากการวิเคราะห์ก่อนเนาะ อ่ะการวิเคราะห์โจทย์สิ่งที่โจทย์กำหนดให้อยู่ตรงไหนอยู่ส่วนด้านหน้าใช่ไหมคะเป็นมานีมีเงินฝากในธนาคารเขาให้เงินฝากของมานีมาแต่เขาไม่ได้ให้เงินฝากของมานะมานะแต่เขาบอกว่าอะไรมานะมีเงินฝากมากกว่ามานีเดี๋ยวเราจะไปหาเงินฝากของมานะก่อนนะคะถ้าเราไม่รู้เงินฝากของมานะเราก็จะเอาเงินของสองคนมารวมกันไม่ได้นะคะดังนั้นมันจะเกิดการ ทำการหาคำตอบแบบสองขั้นตอน นั่นเอง อ่ะเราจะตัดตรงนี้เนาะ ส่วนที่เหลือนะคะอ่ะถามหาเงินรวมเป็นสิ่งที่โจทย์ถามดังนั้นเราทำการแบ่งโจทย์ออกเป็นสองส่วนแล้วเรียบร้อย อ่ะอันนี้เป็นสิ่งที่โจทย์กำหนดให้อ่ะเอาไปเขียนเองแล้วก็สิ่งที่เหลือนะคะที่เหลือที่เป็นข้อความสีชมพูก็จะเป็นสิ่งที่โจทย์ถาม อ่ะเนี่ยอย่างที่บอก คุณครูแบ่งครึ่งในส่วนของการวางแผนนะคะโดยคุณครูจะเริ่มต้นจากการหาเงินของมานะก่อนทำไมคุณครูถึงรู้ว่าคุณครูต้องวาด แท่งของมานะให้ยาวกว่ามานีเพราะว่าอะไรเพราะจากโจทย์หนูจะสังเกตว่าเขาเขียนว่ามานะมีเงินฝากมากกว่ามานีดังนั้นถ้าแท่งมันแทนปริมาณเงินฝาก มานะก็ต้องยาวกว่าเพราะมานะมีเงินฝากเป็นยังไงมากกว่าถูกไหมคะ เริ่มต้นจากเงินของมานีมานี สองหมื่นสี่ร้อยห้าสิบจุดแปดสี่ สองหมื่น เออ สองหมื่นเท่าไหร่นะ สองหมื่นสี่ร้อยห้าสิบจุดแปดสี่ อ่ะ มานะคือสิ่งที่เราจะต้องหา เขาไม่ได้บอกมานะมา แต่เขาบอกว่ามานะมีเงินฝากมากกว่าอยู่ แสดงว่าเขาบอกส่วนที่เกินมานะคะ หมายถึงว่า แท่งสีชมพูในส่วนที่เกินมาเนี่ย ตรงนี้นะคะ หมดนี้เลย มันเป็น เจ็ดร้อยสิบสอง บาท เขามีเงินฝากมากกว่าอยู่ เจ็ดร้อยสิบสอง จุดเท่าไหร่ จุดห้าสอง อ่ะ ดังนั้นขั้นตอนที่หนึ่ง ถ้าเราจะหาเงินของมานะ เราก็ต้องเอาเงินของมานีมาบวกกับส่วนเกินคือ เจ็ดร้อย ถูกไหมคะ เพราะว่า เงินเขามากกว่า ดังนั้นน่ะ มันเอาไปลบไม่ได้ เพราะว่าถ้าลบแล้วจะเกิดอะไรขึ้น เงินของมานะจะน้อยกว่าทันที ดังนั้นขั้นตอนที่หนึ่ง เราก็จะหาได้ด้วยการบวกนะคะ พอหาเสร็จแล้วเราก็จะได้เงินของมานะออกมา จากนั้นเราถึงจะเอาเงินมานะมารวมกับเงินของมานีอีกรอบหนึ่ง งงไหม มานีแทนด้วยสีเขียวนะคะ สังเกตสีเป็นหลักนะ อ่ะ เพราะฉะนั้นมานีอ่ะแทนเลขของมานีก่อน มานีคือ สองหมื่นสี่ร้อยห้าสิบจุดแปดสี่ บาทนะคะ แต่ว่าของมานะจะต้องหามาจากขั้นตอนแรกก่อน แล้วทีนี้หาขั้นตอนแรกด้วยการบวกเสร็จแล้ว ค่อยเอาเงินของมานะกับเงินของมานีมารวม รวมก็จะเป็นวิธีอะไรอีกครั้งหนึ่ง วิธีบวกถูกไหมคะ เพราะว่าเอาแท่งมาชนกัน เงินฝากรวมก็ต้องมากขึ้น ถ้ามันมากขึ้นมันก็จะหาคำตอบได้ด้วยการบวกนะคะ อ่ะ เราก็จะได้รวมและเป็นคำตอบที่สองนะคะ อ่ะ ดังนั้นในส่วนของประโยคสัญลักษณ์คุณครูจะพาหนูเริ่มจากขั้นตอนแรกโดยการเปิดวงเล็บนะคะ เอาเงินของมานี สองหมื่นสี่ร้อยห้าสิบจุดแปดสี่ ตั้ง มาบวกด้วยส่วนเกินนะคะ เจ็ดร้อยสิบสองจุดห้าสอง ดังนั้นในวงเล็บนะคะ จะเป็นค่าของแท่งสีชมพู คือค่าของเงินของมานะ แล้วก็ต้องเอามาบวกซ้ำเงินของมานีอีกรอบหนึ่งคือ สองหมื่นสี่ร้อยห้าสิบจุดแปดสี่ นะคะ ดังนั้นมันจะบวกซ้ำสองครั้งเป็นโจทย์แบบสองขั้นตอนนั่นเอง อ่ะ มาดูวิธีทำไปที่ขั้นตอนแรกก่อน เราจะมาหาเงินของ ใครนะ มานะใช่ไหม อ่ะ บรรทัดแรกเป็นเงินฝากของมานีนะคะ บรรทัดที่สองเราบอกว่ามานะมีเงินฝากมากกว่าปานีอยู่เจ็ดร้อยเท่าไหร่ เจ็ดร้อยสิบสอง ถูกปะเนี่ยโจทย์ เจ็ดหนึ่งสองจุดห้าสอง เจ็ดร้อยสิบสองจุดห้าสอง อ่ะ จัดการเอาไปบวก เราทำขั้นตอนแรกอยู่นะ ขั้นตอนแรกคือเราต้องการจะหาเงินฝากของมานะก่อน ดังนั้นบรรทัดที่สามเราจะต้องเขียนว่าอะไร มานะมีเงินฝากถูกไหม เพราะว่าอันเนี้ยเราต้องการจะหาเงินฝากของมานะก่อนนะคะ เราจึงสรุปว่ามานะมีเงินฝาก เท่าไหร่บาท อ่ะ บวกเลขก่อน บวกเลขทศนิยมนะคะ เอาความรู้ชั่วโมงที่แล้วมาใช้ เราบวกโดยตั้งจุดให้ตรงกัน ตั้งหลักให้ตรงกันนะคะ แล้วบวกจากหลังไปหน้าเหมือนกันบวกจำนวนนับปกติเลย อ่ะ บวกตัวแรกก่อน สี่บวกสองได้หกเนาะ แปดกับห้าเป็นสิบสามนะคะ ใส่สามทดหนึ่ง ตรงนี้เป็นสามเป็นหก เจ็ดสี่เป็นสิบเอ็ดทดหนึ่งนะคะ แล้วก็สองเพราะฉะนั้นตอนนี้ได้เงินฝากของใครออกมาแล้ว เงินฝากของมานะใช่ไหมคะ แต่โจทย์ไม่ได้ถามเงินฝากของมานะ เขาต้องการให้หนูหาเงินฝากของมานีกับมานะรวมกัน เราจึงมีความจำเป็นต้องเอาเงินฝากของมานีมาบวกอีกรอบหนึ่ง อ่ะ เอาข้อความข้างบนมา พร้อมกับเงินของข้างบนด้วย อ่ะเขียนเงินฝากของมานีซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะเอามาบวกกับเงินของมานะ อ่ะ เงินฝากของมานีก็คือ สองหมื่นสี่ร้อยห้าสิบจุดแปดสี่ หน่วยเป็นบาท เอามาบวกอีกรอบหนึ่งนะคะ อ่ะสุดท้ายแล้วโจทย์ถามหาว่าอะไร โจทย์ถามว่าอะไร มานีและมานะมีเงินฝากในธนาคารรวมกัน อ่ะ ก็จัดการบวกเลขนะคะได้เลย ก็จะได้ยอดเงินรวมที่เป็นคำตอบสุดท้ายออกมานะคะ อ่ะ ฝากตอบคำถามนะคะ หาคำตอบสุดท้ายออกมาแล้วก็ ฝากทวนคำถามด้วยนะคะ เราจะทวนคำถาม อ่ะ ทวนให้ก่อน อ่ะ อ่าได้คำตอบสุดท้ายออกมานะคะ หลังจากได้คำตอบสุดท้ายออกมาไป เราไปพิจารณาความสมเหตุสมผลก่อน คุณครูเอาความรู้เรื่องการหาค่าประมาณนะคะ การประมาณค่ามาใช้ จากอันแรกเลยคุณครูทำการประมาณทศนิยมนะคะ ให้กลายเป็นจำนวนนับนะคะ โดยการที่คุณครูพิจารณาทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งก็คือตรงนี้นะคะ อ่ะขุดความรู้เก่ามาใช้นะคะ แปดปัดขึ้น ถ้าปัดขึ้น ศูนย์ในหลักหน่วยก็ต้องเป็น หนึ่ง ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นค่าประมาณของ สองหมื่นสี่ร้อยห้าสิบจุดแปดสี่ ก็คือ สองหมื่นสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ เพิ่มไปหนึ่ง อ่ะ ต่อมา เจ็ดร้อยสิบสอง ห้าปัดขึ้นถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น สอง ก็จะกลายเป็นอะไร เป็น สาม เนี่ย มันก็กลายเป็น เจ็ดร้อยสิบสาม ดังนั้นคุณครูจะได้ค่าประมาณมาสองค่านะคะ คือ สองหมื่นสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด กับ เจ็ดร้อยสิบสาม เราก็เอาค่าประมาณเหล่านี้นะคะ มาแทนค่าจริงนะคะ คุณครูก็จะบอกว่าคุณครูเอาค่าประมาณทั้งสามตัวมาเขียนแบบที่ประโยคสัญลักษณ์ทำเลยนะคะ แต่ว่าไม่เอาค่าจริงมา เอาค่าประมาณมาคิดนะคะ เสร็จแล้วทีนี้เราก็จะทำการ บวกค่าประมาณเหล่านั้นนะคะ แต่กดเครื่องคิดเลขก่อนนะ สองหมื่น เท่าไหร่ สี่ห้าหนึ่งบวก ถูกไหมเนี่ย เจ็ดหนึ่งสามบวก สองหมื่น สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด เป็น สี่หมื่น อ่ะ ผิด สี่หมื่นหนึ่งพัน หกร้อยสิบห้า อันนี้ไม่ใช่คำตอบนะคะ อันนี้เป็นค่าประมาณของคำตอบ เสร็จแล้วทีนี้เราก็จะไปพิจารณาว่าคำตอบที่หนูต้องหาข้างบนน่ะ ที่คุณครูไม่ได้บวกไว้เนี่ย อันเนี้ยที่เอาให้หนูไปหาเองอ่ะ ให้ไปพิจารณาว่าคำตอบที่หนูได้ มันใกล้เคียงกับค่าประมาณที่เป็น สี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อยสิบห้า หรือเปล่า ถ้ามันไม่ต่างจากนี้มากนัก เราก็จะสรุปได้ว่าคำตอบที่หนูได้จากข้างบนมันเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนะคะ อ่ะ ไปหาคำตอบก่อน แล้วก็พิจารณาว่ามันใกล้เคียงกับค่าประมาณหรือเปล่านะคะ แล้วก็สรุปคำตอบสุดท้ายได้เลย ก็จะจบในหน้า แปดสิบห้า นะคะ อ่ะ เดี๋ยวตัดตรงนี้เนาะ แล้วก็อีกสองข้อนะคะ ค่อยเป็นคลิปถัดไป อ่ะ ถ้าทำเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งได้เลยนะคะ